ป๋าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก็วันนี้ลองถ่ายทอดสด ผ่านช่อง เพจ ของผมเองนะครับ
ไปเอาเด็กข้างถนนที่ไหนมาสอนให้
ก็ ไม่รู้เจอเด็กนักศึกษาก็นั่งแท็กซี่มาก็ลองเขาบอกว่าป๋าธนภัทรทำไมไม่ตั้งเพจตัวเองนะครับผมก็เลยเอ้าไม่รู้จะตั้งยังไงเพราะว่าผมไม่เคยตั้งมีเพจเป็นของตัวเองก็มีแต่ช่องFacebook Live เราก็ไม่เคยทำเพจอะไรก็เห็นน้องมันบอกว่ามานี่จะตั้งให้ก็เลยลองตั้งดูนะครับว่า
ก็เลยมาลองกับผมเลย
ลองกับป๋าธรรมรัตน์เป็นคนแรกเลยว่าจะมีคนเข้ามาชมไหม
เนี่ยผมก็หาของคนอยู่ยังหาไม่เจออยู่เลย
<laughs>
ทำยังไงไลฟ์อันนี้ผมจะเห็นหน้าตาของผมด้วย
ก็ นี่ไงทดสอบดูเพราะว่าการไลฟ์นี่เรา ไม่ได้นี่นะครับแต่วันนี้ ต้องบอกก่อนนะครับว่า ผมเข้ามาหาป๋าธรรมรัตน์นี่ก็คือหนึ่งละเราไม่มีตังถ่ายเอกสารเพราะ มันต้องถ่ายภาพสีนะครับพอดี ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากป๋าธรรมรัตน์นาสหชาติก็ปริ้นภาพสีให้ผมถ้าไปข้างนอกก็จะน่าจะใช้เงินประมาณ ไม่ต่ำกว่า 400-500 ต่องานนะ แต่นี้ว่า ของป๋าธรรมรัตน์เขา โทรไปหาผมเขาบอกมาช่วยปริ้นให้หน่อยว่า
ไม่ได้โทรไป คุณโทรมา
<laughs>
แม่พูดจะเสียหมดเลย
เขาบอกว่าให้มาช่วยปริ้นสีหน่อยเพราะว่าสีกูเยอะเขาบอกป๋าเขาบอกสีกูเยอะนะครับ
ไม่เป็นไร
ก็ปริ้นภาพสีออกมา
เพราะว่ามันต้องใช้ไปมั่งไม่งั้นเดี๋ยวสีมันจะบูด
ครับ
เพราะว่ามันมีตั้งกี่เครื่องอ่ะ เฉพาะห้องนี้กี่เครื่องอ่ะหนึ่ง สองสาม สี่ เฉพาะนั่งอยู่รอบตัวนี้มีปรินเตอร์อยู่สี่เครื่อง มีทั้ง Wi-Fi และ
ก็
Wi-Fi มันต้องมีหมดอ่ะ ทั้งเลเซอร์ทั้ง
<laughs> ปริ้นสีทั้งนั้น
สีมันก็มีขาวดำก็มีขาวดำรู้สึกจะเหลือแค่ขาวดำเป็นเลเซอร์สองเครื่อง
ไอ้ที่ผมมาให้ป๋าธรรมรัตน์ปริ้นให้วันนี้นะครับก็เนื่องจากว่าเนี่ย มาเลยเอามาให้ป๋าเขาลองไอ้นี่หรือว่า ถ้าเป็นจุดตรวจป้องกันอาชญากรรมเนี่ยที่สถานีตำรวจเมืองปากน้ำวันนั้นนะครับ ทำไมชื่อ ที่สงสัยก็คือพันตำรวจโทท่านนี้ไม่ได้อยู่ตรงด่านนะครับ ไม่ได้อยู่ตรงด่านนะครับ เสร็จแล้วไอ้ในป้ายเนี่ยมันมีแต่พันตำรวจโทเบอร์ผู้บังคับการไม่มี ก็เลยเข้ามาให้ป๋าลองปริ้นดูลองแจ้งความดูนะป๋านะ
ไม่ต้องลองก็แจ้งไปเลยไม่ต้องลองแจ้งก็แจ้งเลย
แจ้งเลยใช่ไหม
จริงๆจริงๆผมก็คิดจะทำมาตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่า ยิ่งทำงานก็ยิ่งเยอะ
อืม
แล้วก็อยากจะพักผ่อนมากก็ไม่อยากทำนะคือวิธีการก็ง่ายๆคือ ว่าจะทำแบบฟอร์มให้
อ่า
ทำเป็นฟอร์มขึ้นมาเวลาพวกคนไปถ่ายคลิป
ครับ
แล้วก็อย่างเช่นมันตรวจเยี่ยวโทษทีเรียกมันก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้ก็เพิ่งกินมันไปลูกหนึ่ง เขารีไอคนอื่นเขา reject มาเอามาทดสอบดูมันก็ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่มันญี่ปุ่นครึ่งลูกไปถึงลูก
อ่า อ่า ครับครับ
ก็ ทำเป็นแผ่นซีดี
อ่า
อันนี้ผมอยากจะแนะนำนะที่ผมก็คิดทำอยู่
ครับ ครับ
ทีนี้ไอ้วิธีร่างหนังสือง่ายนิดเดียวเดี๋ยวผมทำตัวอย่างไว้ ให้ก็ได้บอกเข้าไปวันที่เวลาอะไรแล้วก็แผ่นซีดีเนี่ย
ครับ
แล้วก็ มันก็ต้องรู้กฎหมายหน่อยแล้วก็หาไอ้ข้อกฎหมายที่มันตรงกับในคลิปนี้ที่เราจะร้องเรียนเนี่ยในข้อกฎหมายมาแล้วเราก็ปริ้นออกมา
เกี่ยวข้อง อ่า อ่า
แล้วก็แนบ แล้วก็ทำทีละข้อทีละข้อแล้วก็แนบทีละเรื่องทีละเรื่องว่าเนี่ย มันผิดตามข้อหานี้มันผิดตามระเบียบนี่มันผิดคำสั่งตามคำสั่งนี้
อืม
นะแล้วก็ส่งก็ต้องลงทุนหน่อย
อืม
ไปรษณีย์ตอบรับไปที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ครับ
อะไรนามสกุลอะไรแจ้งยอดสุขอะไรนั่นแหละ
อ่าอ่า
คราวนี้ไม่ ยังจากทิพย์อยู่นี่วะ จากทิพย์ยังไม่ไปนี่เนาะ
อ่า ยังไม่เกษียณนะ
ไม่เกษียณแล้วแต่ว่ามันยังไม่ถึงกำหนดแล้ว
ยังรักษาการอยู่ใช่ไหม
ยังต้องถึงสิ้นเดือนนี้วันที่30มั้ง
อ๋อ
ก่อนวันที่30ยังต้องจากทิพย์อยู่
ครับ
เดี๋ยวก็หลังวันที่30ค่อยส่งก็ได้
อืม
แล้วก็ส่งไปรษณีย์ตอบรับนะ ไม่ต้องใส่ชื่อแฝงใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงที่อยู่จริง
ครับ
พอแล้วก็บอกด้วยว่าช่วยแจ้งผลให้ทราบด้วยภายใน30วัน
ครับ
นะพอครบสัก40วันหรือ45วันก็ถ้ายังเงียบนะเงียบเป็นฉี่เงียบฉี่
อืม
ไม่ใช่เงียบถ้ายังเงียบนิ่งเงียบอยู่
ครับ
แล้วก็ทำหนังสือโดยอ้างหนังสือจากฉบับเดิมเนี่ยส่งไปอีก
อืม
เพราะฉะนั้นโดยวิธีการของทางราชการเขาก็ต้อง
แจ้งความคืบหน้าเป็นลายลักษณ์อักษร
เขาต้องดำเนินการและต้องแจ้งความคืบหน้าตามระเบียบของทางราชการ
ถ้าไม่แจ้งนี่ถ้าเจ้าหน้าที่ ไม่แจ้งนี่ถือเป็นความผิดได้ใช่ไหมป๋า
มันก็กลายเป็น
ผิดระเบียบไหมผิดระเบียบ
มันก็จะเป็นผิดวินัยเนาะมันไม่ถึงกับขั้นผิดกฎหมายแล้วมันก็จะผิดวินัยอีกหรือผิดคำสั่งก็เหมือนกันอีกอ่ะมันก็จะโดนอีกแล้วก็จะไปแจ้งไอ้คนที่รับแจ้งเราเราก็จะแจ้งอ่ะแจ้งผบตรอีกทีนึง
อืมอืม อืม ครับ อืมอืม
ว่าผบตรไม่ดำเนินการจริงๆมันคงดำเนินการอ่ะเพราะว่าพอเราส่งถึงผบตรพวกนี้เขาต้องทำตามระเบียบแจ้งเราด้วยแล้วก็แจ้งผบตรด้วยเพราะผบตรคงไม่ลงไปสอบเองหรอก
ครับ
เขาก็ส่งไปให้หน่วยงาน ฝ่ายจเรเป็นคนสอบ นะแล้วก็ต้องรายงานกลับมาให้ผบตรด้วย
อืม ครับ
เห็นไหมแล้วก็ ก็ต้องส่งแจ้งมาให้เราทราบด้วยทั้งสองทาง
อืม
ถ้าเขาไม่ทำเราก็จี้ไปหาท่านผบ.ตร.ใหม่
ครับ
ผบ.ตร.ก็ต้องจี้กลับมาเฮ้ยพวกเองทำไปถึงไหนทำไมไม่ทำตามภายในกำหนดเวลาที่กฎหมายเขากำหนด
อืม ครับ
ใช่ไหมมันก็มีเรื่องมันก็จะมีเลขลับเลขส่งอะไรมันก็ทำให้ อย่างน้อยเนาะ
ครับ
มันก็จะปรามตำรวจที่ทำผิดกฎหมายว่า เวลาเราลงด่านเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องไปทะเลาะกับตำรวจเราถ่ายห่างๆก็ได้แบบไอ้คลิปสุดท้ายก่อนสุดท้ายมั้งคลิป
ที่ประตูน้ำเหรอ
ประตูน้ำนั่นกำลังดีอย่างนั้นอ่ะไม่ต้องไปทะเลาะกับตำรวจให้ตำรวจเข้ามาทะเลาะกับเราเราไม่ต้องไปทะเลาะกับเขา
ครับผม
แล้วก็ถ่ายไปแล้วก็คุยกับ FC ของเราคุยในไลฟ์สดของเรา
อืม
แล้วก็อธิบายข้อกฎหมายของเราแล้วก็พูดของเรา
อืม
แล้วเราก็ถ่ายในระยะห่างตามสมควรใช่ไหม สังเกตไหมเขาก็ต้องหยุดเขียนใบสั่งหยุดทำนู่นทำนี่เพราะว่าที่เขาทำอยู่น่ะเราเห็นแต่ไกล
อืม
นะเราไม่ได้กล่าวหาแต่เราเห็นแต่ไกล
จอดรถบนทางม้าลายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
มาแล้วเรามาดูใกล้ๆจอดรถทางม้าลายอย่างเงี้ยเอาให้เขาไปเสียค่าปรับในป้อมอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้เราไม่ได้กล่าวหาแต่บังเอิญว่าพอเราเขาเห็นเราปั๊บเขาก็หยุด
ครับ
ถ้าเขาไม่หยุดปั๊บมันก็จะมีคน ไปเสียค่าปรับในป้อมแล้วออกมาเราก็จะเดินตามเพราะว่าโอเคขอดูใบเสร็จหน่อยนั่นมันก็เป็นการถือว่า
อืม
ผิดกฎหมายด้วยเนาะ
ครับ
ผิดกฎหมายด้วยและผิดคำสั่งผู้บังคับบัญชาด้วยมันก็ผิดหลายต่อเขาก็เลยเจ้าหน้าที่เขาก็เลยเหมือนกับเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่ปรามเรานะ
<coughs> ครับ
เราเนี่ยเป็นฝ่ายไปปรามเจ้าหน้าที่ว่าอย่าละเมิดสิทธิประชาชนมากเกินไปอย่าทำผิดกฎหมายมากเกินไปกลายเป็นเวลานี้เราไม่ใช่อยากผิดตำรวจแต่ตำรวจทำผิดกฎหมายให้เราเห็นตามตาแต่เราไม่มีหลักฐานและเราไม่มีช่องทางที่จะไป ดำเนินการหรือดำเนินคดีอะไรกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้ข้องไม้ข้องมือ
อืม ครับ
เพราะว่าไปหา เราก็ฟ้องศาลเราโดนไปแล้วสองศาลคือศาลไม่รับฟ้อง ชักเฉยๆงั้นอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วเราตอนนี้สุดท้ายเราก็ต้องไปร้องศาลพระภูมิอย่างได้ร้องศาลพระภูมิอย่างเดียวศาลตายายศาลพระภูมิศาลตายายศาลเจ้าเราร้องได้แค่นั้นอ่ะเพราะเราไปร้องศาล
อ่า
อาญาทุจริตและประพฤติมิชอบเราโดนเข้าไปสองศาล
อ่า
คือศาลไม่รับฟ้องเฉยๆงั้นอ่ะ
อ๋อ
เราเตรียมคดีมาเป็นปีกว่า2 ปีหมดเงินไปนับแสน
อ่า
แต่ศาลบอกว่าอ้วไม่รับฟ้อง
อ่า
แล้วไงต่อ
เรื่องมันขัดระเบียบอะไรที่เราไม่ได้เช็คกันอย่างถี่ถ้วนหรือเปล่าป่ะ เหมือนกับว่ามัน
เราก็มาดูคลิปสิ
เงื่อนไขในการรับของศาลเนี่ยท่านอาจจะเป็นเงื่อนไขถ้าเป็นศาลทุจริตและประพฤติมิชอบนี่มันจะแตกต่างจากศาลอื่นั
ม นมีความแตกต่างแต่ก็ไหนบอกว่าเขาทำให้มันง่ายไงเพื่อประชาชนไม่ต้องไปจ้างทนายความให้ประชาชนฟ้องได้ด้วยตนเองไง
ครับ
นี่เราใช้ทนายฟ้องยังไม่ได้เลย
อื ม
แล้วคือเขาหลอกเราอะหลอกว่า ทำเพื่อให้มันง่ายขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้ตำรวจในการเวลามีปัญหากับเจ้าหน้าที่รัฐ
อำนวย อำนวยความสะดวกจริงๆโดยหลักก็คือเจตนารมณ์ก็คือเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
เพื่อให้ฟ้องเจ้าหน้าที่ได้ง่ายขึ้นถ้าพบเห็นเจ้าหน้าที่ประพฤติทุจริตและประพฤติมิชอบ
อ่า ครับ
แต่ปรากฏว่ามันยากกว่าศาลอาญาทุจริต
เอา
ยากกว่าศาลอาญาทั่วไป
อ่า
มันยุ่งยากกว่าศาลอาญาทั่วไปก็ยังอุตส่าห์โอเครับฟ้องมาแล้วโอเคคุณไปสู้คดีแล้วอาจจะไปยกฟ้องภายหลังนะก็อย่างน้อยก็ให้เราได้ชกมั่ง
ครับ
แต่เวลาเราไปยื่นเขาบอกว่าโอเคให้โอกาสตำรวจเขายังมีหาอัยการยังไม่พร้อมเขาให้โอกาสตำรวจเขาสวมนวมก่อนแล้วก็รอเราถึงแม้จะเลยกำหนดเลื่อนมาแล้วเราก็จะต้องยอมเพราะศาลบอกว่าขอเวลาหน่อยก็ต้อง
อืม อืม
เราก็จำยอมแต่สุดท้ายพอถึงเวลาไต่สวนจริงๆไต่สวนเสร็จแล้วบอกว่าไม่รับฟ้อง
ครับ อืม
โอ้ ง้างมาปีกว่า แล้วไม่รับฟ้องเฉยเลย
<laughs>
ประชาชนก็ไม่มีที่พึ่งแล้วตอนนี้กลายเป็นว่าประชาชนไม่มีที่พึ่งแล้ว
อืม
เหลือแต่ศาลตายายกับศาลพระภูมิศาล พระพรหมศาลพระพรหม
แล้วทีนี้
ศาลพระพรหมก็โดนทุบไปรอบนึงแล้วศาลจะช่วยตัวเองไม่ได้เลย
อืม
ศาลพระพรหมยังโดนทุบทั้งหมดเลยยังช่วยตัวเองไม่ได้เลย
รอดทักแขนหักเลย
นั่นน่ะรอบจะไม่มีชิ้นดีเลย
เออ
นั่นน่ะ
เออสุดท้ายปลายทางแล้วประชาชนจะพึ่งใครที่ไหนได้อะป่ะ
อะไรอัตโนอะไรอัตนาอัตโนนาโถนะ
อัตตาหิอัตโนนาโถ
อัตตาหี มันก็จำคำพระเราก็ไม่ได้บวชไม่ได้เรียนมา
ตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตน
ตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนพาราสาวัตถีไม่มีใครปาณีใครมันก็ล่อเงินล้วงในกระเป๋าเราท่าเดียวนะ
นะ ไปเห็นเป็นยังไงบ้างที่มีองค์กรอิสระมากมายที่เกิดขึ้นมาทุกวันนี้นะไม่ว่าจะเป็นปปชปปทหรือDSI อะไรพวกนี้คือหมายถึงว่าจริงๆแล้วโดยเจตนารมณ์ผมว่าทุกองค์กรมีเจตนารมณ์ที่ก่อตั้งขึ้นมาดีแต่สุดท้ายแล้ว
การก่อตั้งน่ะดี
แต่สุดท้ายแล้วคนที่เข้าไปทำงาน
คนที่อยู่ในองค์กรนั่นน่ะมันขี้ออกมาเหม็นเหมือนเรา ขี้ออกมามันเหม็นเหมือนเรามันไม่ได้หอมเลย
อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ต่างกับเรามันไม่ได้ดีกว่าเรามันไม่ได้เหนือกว่าเราเพียงแต่ว่ามันบังเอิญมันได้ไปนั่งอยู่ตรงนั้นมันก็เลยถืออำนาจเหนือเรา
เออก็กลายเป็นว่าใช้อำนาจ
มันก็มาหลอกเรา
ครับ
มันก็มาหลอกเราดูก็ดูคดีกระทิงแดงเป็นไง
อ่า
มันก็มาหลอกเรา
ก็มีตัวอย่างยกให้เห็น
เนี่ยกระทิงแดงมันหลอกเรา
ใช่ไหม ครับ
ว่าโอเคอย่างง้นโอเคอย่างนี้สุดท้าย ครั้ง ก็มารักษาหน้า
อ่า
ก็ให้อันนั้นน่ะที่ลอกกับทักษิณมานานนั่นน่ะ
อ่า
ก็มารักษาหน้า รักษาหน้ากระบวนการยุติธรรมว่าโอ้มันทุกมันอะไรนะ มันผิด ทุกกระบวนการทั้งกระบวนการเลย
ที่
มันมีการฉ้อฉลทั้งกระบวนการ
ที่ท่านวิชามหาคุณออกมาพูดนะบอกว่าต้นไม้มาต้นไม้เป็นพิษฉะนั้นทุกอย่างมันก็ต้องเป็นพิษด้วยไม่ใช่
ก็ไม่อยากเอ่ยชื่อ ปรากฏว่าฉ้อฉลทั้งกระบวนการ
อืม
ผมใช้คำว่าฉ้อฉลเนาะ
ครับ
ฉ้อฉลหลักยุติธรรมทั้งกระบวนการ
อ่า
นะ
ครับ
มาทั้งกระบวนการก็คือไม่รู้ตั้งแต่ล่างสุดตั้งแต่สูงสุดอ่ะมันฉ้อฉลทั้งหมดเพราะเงินถึง
อ่า อ่า
นะสุดท้ายก็คือคนจนก็คือถูกหลอก
สรุปแล้วนี่ การความยุติธรรมนี่มันต้อง
ไม่มีหรอก
เออ มันมีมัน
ทุกคนใช้เส้นสายได้ใช้เส้นสายที่มันเป็นกระดาษเนี่ยได้นะในเส้นสายตัวนี้สู้ไอ้นี่ไม่ได้คุณเชื่อผมสิ
อืม
สู้ไอ้นี่ไม่ได้เนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างเนี้ย
ป๋าเอาดีๆป๋ามันใช่เหรอ
ไอ้ของเรา ล้วงได้ก็ล้วงได้แค่นี้
เออ
นะของเขาล้วงทีหนึ่งของเขาล้วงเป็นตั้งๆเนี่ย
อ่า
ยังไงเราก็สู้เขาไม่ได้
เออไม่ใช่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพคือถ้าคนรวยคนคือพูดถึงว่าถ้า จะเอาเส้นเอาสายจริงๆมันต้องบัตรขนาดนี้ <laughs> ผมไม่รู้ว่า บัตรเครดิตอะไรมากมายอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นนะผมไม่ได้หมิ่นประมาทใครนะ เอออันนี้ไม่มีตังค์กระเป๋าอันนี้ไม่มีตังค์มีแต่บัตรทำหล่นผมก็ยังไม่มีปัญญาคือไม่อยากได้อะ แต่บัตรมันขนาดนี้อ่ะ เออเอาง่ายๆนะอันนี้คือพูดถึงว่ามันต้องเช็ดสายอย่างนี้ นะ
ก็คือคนจนไม่มีทางสู้หรอก
ครับ
คนจนก็แค่ พอไปถึงชั้น ศาลาไคฟงพอเหยียบศาลาไคฟงบอกประกันตัวคนจนบอกกูลองจากแล้ว นะ
เออ
คนจนไม่มีที่พึ่งละก็ยังไม่ทำอะไรเลยบอกว่าต้องมา
อ่าบัลลังก์
ผมถามว่าคดีหมิ่นประมาทเนี่ยมีใครจะหนีมั่ง
อืม
ทำไมต้องใช้หลักทรัพย์ประกันตัว
อืม
ใครช่วยอธิบายหน่อยได้ไหม
อืม
นะว่าทำไมแค่คดีหมิ่นประมาทต้องใช้หลักทรัพย์ประกันตัว
เออมันอย่างนี้ป่ะวะอันนี้ที่พี่น้องประชาชนเราถามกันมาเยอะก็คือว่า
ฮะ
มันกรณีว่าที่ป๋า
บางศาลก็โชคดีหน่อยเนาะรู้สึกจะศาลที่ไหนศาลนนท์หรือศาลที่ไหนศาลนนท์โชคดีหน่อย
อ่าอ่า
บอกว่าแค่สาบานก็พอ
อ่า
ไม่รู้จะไม่ ก็ไม่มีคือมันไม่มีมาตรฐานอ่ะ
อ่า
ไม่มีมาตรฐานว่าคดีเหมือนกันเนี่ย คำว่าเหมือนกันคือหมิ่นประมาทเหมือนกัน
ครับ
นะมันจะหมิ่นมากหมิ่นน้อยหมิ่นอะไรก็แล้วแต่คือมันหมิ่นอ่ะนะ
อืม อันนี้แหละที่ชาวบ้านเขาสงสัยบอกว่ามันอยู่ที่ดุลพินิจเนี่ยไอ้คำว่าดุลพินิจเนี่ยมันหามาตรฐานคือหามาตรฐานไม่ได้
เอาดุลพินิจนี่ถ้าคุณขี่เบนซ์ไปคุณฐานะดีไปคุณใส่ อย่าง ฐานะดีอ่ะ
อืมอืม
นะ ดุลพินิจมันก็ออกมาอย่างหนึ่งแต่ถ้าคุณไปซอมซุ่งซอมโซ่อาชีพเนี่ยอาชีพรับจ้างเนี่ย
อืม อืม
มันก็ดุลพินิจก็เป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือกลัวคุณหลบหนี
อืม อืม
ถามว่าแค่หมิ่นประมาทคุณจะหนีไหม คนจนคดีหมิ่นประมาทคุณจะหนีไปไหนหรอ
ครับ
คุณจะหนีออกคุณจะหนีไปลาวหนีไปพม่าหนีไปเขมร หนีไปเขมรมันก็ตามไปหิ้วได้อีกนั่นแหละหนีไปลาวมันก็หิ้วได้อีกนั่นแหละ
อ่า อืม
เห็นไหม
ครับ
แล้วคุณจะหนีไปไหน
อืม
โอ้มันต้องอย่างกระทิงแดงเลยครับ
อืม
หนีให้เห็นเห็นเนี่ยครับเองมาข้าก็นั่งเครื่องบินส่วนตัวไปประเทศอื่นต่อ
อืม
ไอ้อย่างนั้นดิครับมันสมควรจะต้องมันจะต้อง
ใช้หลักทรัพย์ประกัน
ใช้หลักทรัพย์หน่อยเพราะคนรวยนี่ควรจะใช้หลักทรัพย์คนจนไม่ต้องใช้หรอก
อืม
จะหนีไปไหนหรอ มีปัญญาไปไหนหรอแค่จะหาข้าวกินก็ยังไม่มีแล้ว
แค่ แค่จะนั่งรถไฟไปชายแดนนี่ก็ แทบแย่แล้ว
แทบแย่แล้วใช่ไหม
<laughs> เออ
น่าจะคนจนจะหนีไปไหนเหรอมันก็อยู่ในประเทศนี้แหละทำไมแล้วทำไมต้องให้เขาไปประกันตัว
อ่า
ผมถาม ไปถามเล่นๆ บริษัทที่รับประกันอิสรภาพตามศาลเนาะ
ครับ
ผมก็เห็นก็นั่ง ก่อกันอยู่นั่งล่าเหยื่อกันอยู่
อืมอันนั้นเปอร์เซ็นต์ที่เขาได้
แถว ผมถามว่า อย่างคดีหมิ่นประมาทนี่ ต้องใช้ คิดค่าบริการเท่าไหร่อ๋อเขาบอกเริ่มต้นที่ 10%
อ่า
นะ มันแล้วแต่คดีหมิ่นประมาทเอาคดีแบบนี้ก็เริ่มต้นที่ 10% 10% ศาลเรียก 30,000
อ่าอ่า
นะท่านผงซักฟอกโอ้ยฟังปากอีกแล้ว
อ่า
ท่านผงซักฟอกเรียก 30,000 โดนแล้วคนจนโดน 3,000 โอ้ย 3,000 มึงทำงานกี่วันโดนบริษัทรับประกันอิสรภาพเขาแดกไปแล้ว 3,000 น่ะ
เออ
นะ แล้วไง
อืม
แล้ววันหนึ่งกี่คนวันหนึ่งกี่คดีเพราะนั้น แพะมันก็เต็มคุกอ่ะไม่ไหว
อืม
3,000 ก็ไม่มีจ่ายอ่ะงั้นก็นอนคุกก่อนนอนคุกก็ต้องเปลือง
อืม
นะ เปลืองไฟฟ้าค่าโกนหัวเนาะ
อืม
เปลืองค่าดูแหวกตูดแหวกจิ๋มแหวกอะไรเนาะต้องเสียถุงมือไปอีกใบอันหนึ่งอีกเงินหลวงทั้งนั้นนะ
เออ เออ
เข้าไปก็แดกข้าวหลวงอีกเนาะ
อืม
นะใช่เปล่า
อ่า ครับ
เปลืองน้ำหลวงเนาะ
อืม
มันต้องขี้ต้องเยี่ยวมันต้องกินต้องอาบอ่ะ
อ่า
ทุกอย่างหลวงต้องจ่ายหมดแล้วจะเอามันเข้าไปทำไม
คือถ้าไม่มี อืม
นะ ท่านผมทราบว่าจะเอาไอ้พวกนี้อ่ะพวกคนจนพวกนี้จะเอาเข้าไปในก็แค่หมิ่นประมาทจะเอาเข้าไปทำไม
โทษ อืม
ผมพูดไม่เหตุผลไหม
เขาก็โอเคก็มีเหตุผลนะครับทีนี้ว่า
ทำไมไม่ให้เขาแค่สาบานตนก็พอแล้วเขาแค่หมิ่นประมาทสาบานตนก็พอแล้วไอ้ถึงตอนนั้นทีจะ สุดท้ายอ่ะสุดท้ายท่านก็แค่ปรับแล้วก็รอลงอาญาเต็มที่จริงๆท่านก็คุมประพฤติก็แค่หมิ่นประมาทคุณจะเอาเข้าไปติดคุกทำไม
อืม อืม
แค่คุมประพฤติหรือว่ารอลงอาญาเขาก็เสียประวัติเขาก็แย่แล้ว
ครับ
สุดท้ายมันก็แค่นั้นอ่ะ นะ
ที่ไอ้นี่นะป๋าผมว่าอย่างนี้อันนี้เป็นการพูดคุยกันนะ คือการที่ให้อำนาจกับเจ้าหน้าที่ หนึ่งแหละ ถ้าสมมติว่าสั่งให้ป๋าลุกป๋านั่งเงี้ยถ้าเป็นเจ้าหน้าที่อย่างผมสั่งป๋าไม่ทำก็ได้
อืม
แต่ถ้าเจ้าหน้าที่เขาสั่ง ถ้าป๋าไม่ทำ
อืม
ไอ้ข้อหาข้อกล่าวหาที่บอกว่าขัดคำสั่งเจ้าพนักงานอย่างเงี้ยมันไม่น่ามีนะ
ไม่มันมีได้แต่ว่ามันก็ ต้องมีเหตุมีผล
ต้องใช้ดุลพินิจ
คือแล้ว
อ่า
ประชาชนล่ะ
อ่า
ท่านก็กินเงินเดือนของภาษีประชาชนจริงๆท่านผงซักฟอกอ่ะก็เป็นลูกจ้างของประชาชนนะ
ครับ
ใช่ไหม
อืม
แต่ทำไมไม่ให้โอกาสประชาชนบ้างว่าโอเคโอเค คือถามว่า เออ คุณก็ต้องไปเปลี่ยนเซลลูล่า
อ๋อนี่เนี่ยพอนั่นเสร็จมาเนี่ย
เออ มันไม่เสถียร
เออไม่เสถียรใช่ไหม
อืม อืม ก็อาจจะต้องปิดอันใดอันหนึ่ง
ต้องปิดเอ้ยนั่นต้อง
โอเค ก็คุยตั้งนานแล้ว
เนาะ
ทดสอบทดลองแค่นี้ก็พอแล้ว
ทดสอบเฉยๆนะ
เออ
โอเคป๋าสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาเป็นการทดสอบเฉยๆสวัสดีครับ
โอเค โอเคครับสวัสดีครับโอ้โห